สวัสดีครับ รายการพาไปดูพาไปมู กับพี่น้องสองอครับ ผมอเอกพัชระ คุณเจริญภักดีครับ วันนี้ผมพาท่านมามูที่ ศาลหลักเมืองนะฮะ ตั้งอยู่ใกล้กับพระบรมมหาราชวังนะฮะตรงข้ามกับสนามหลวงครับเดี๋ยวเราเข้าไป สักการะด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ การมามูมาสักการะ ศาลหลักเมืองเนี่ย ผมต้องขออนุญาต อ่านโพยนะครับคือประวัติความเป็นมา ของศาลหลักเมืองเนี่ย สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราชสองสามสองห้าครับ รัชสมัยสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชคือรัชกาลที่หนึ่งนะฮะ ทรงโปรดให้พระยาธรรมาธิกรกับพระยาวิจิตรนาวีนะฮะ เป็นคนดำเนินการ จุดที่หนึ่งคือ หอพระพุทธรูปนะครับเพื่อ กราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุ และถวายดอกบัว โดยโดยไม่ต้องจุดธูปและเทียนนะครับ ใส่บาตรพระประจำวันเกิดครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะฮะก็ เครื่องสักการะผมก็ผู้ช่วยผมเนี่ยนะฮะน้องปอก็ บูชามาให้นะฮะ ครับแล้วก็ไปใส่บาตรนะฮะ ราคาเราเราใส่ใส่แปดบาทครับอันนี้ ผมขออนุญาตเริ่มวันอังคารก่อนนะครับ สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดนะครับ ติหังจะโตโลทินังติหังจะโตโลทินังติหังจะโตโลทินังนะติหังจะโตโลทินัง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 ครับ วันนี้น้องอ้อไม่ได้มานะผมใส่บาตรวันพุธกลางคืนครับ อ้าวแทนน้องอ้อ ครับตรงนี้ผมยืนอยู่จุดที่สองนะฮะท่านผู้ชมอาจจะมีเสียงละครที่เขามาลำแก้ถวายหลังจากได้อธิษฐานและประสบความสำเร็จนะครับ จุดที่สองก็คือ ศาลาถวายเครื่องสักการะนะฮะก็จะมีบอกไว้เลยนะฮะ ศาลาถวายเครื่องสักการะ กราบสักการะองค์หลักเมืองจำลองถวายธูปเทียนนะปิดทอง ผูกผ้าแพรสามสี ที่องค์หลักเมืองโดงให้ผูกพร้อมกันทั้งสามผืนนะครับเนี่ย ครับท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ครับ การถวายผ้าเนี่ยต้องทำพร้อมกันทั้งสามสีนะฮะ ท่านผู้ชมครับหลังเราจากหลังจากที่เราผูกผ้าสักการะองค์พระหลักเมืองจำลองนะฮะเสร็จแล้วเราก็ จะไปเติมน้ำมันตะเกียงให้ชีวิตโชคช่วงชัชวาลนะครับ อ๋อครับก็นี่นะฮะต้อง เติมน้ำมันใส่ลงตะเกียงพระประจำวันเกิดของท่านครึ่งหนึ่งนะฮะ ส่วนน้ำมันที่เหลือให้ลงกระถางสะเดาะเคราะห์ หมดขวดนะครับผมเกิดวันอังคารนะฮะก็ต้องครึ่งหนึ่ง ครับพอที่เหลือก็มา สะเดาะเคราะห์นะฮะ ครับที่ที่เหลือก็มาสะเดาะเคราะห์นะฮะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับทำมาค้าขายมีกำไรรุ่งเรืองครับ
เขาบอกเขาบอกผมว่า คนเยอะเราก็ทำกันไปก่อนก็หารจ้างแรงช่างมาแล้วก็
ครับ ขออนุญาตนะครับปกติเนี่ยเราจะต้อง กราบศาลเทพารักษ์นะครับแต่ขณะนี้ อยู่ระหว่างบูรณะปฏิสังขรณ์ครับ เดี๋ยวเราก็ไปกราบจุดที่สามศาลหลักเมืองกันเลยนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับจุดที่สาม เป็นคือจุดสำคัญไฮไลท์คือศาลหลักเมืองนะครับแต่ว่าที่เมื่อกี้ผมกล่าวในเบื้องต้นว่า ศาลหลักเมืองสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมยืนจุดนี้จะเห็น พระบรมมหาราชวังนะฮะ ผู้ชมครับอันนี้คือหลักฐานสำคัญนะฮะ ซึ่งขุดพบในการบูรณะปฏิสังขรณ์ ศาลหลักเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่กล่าวคือหลังจากสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วเนี่ย พอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะฮะ ก็จะมีไม้ขนุนเห็นไหมฮะที่รองรับศาลหลักเมืองอันนี้ถือว่าที่ผมเรียนมาตลอดว่าไม้ขนุนเนี่ยเป็นไม้มงคล และอันนี้คือวัตถุโบราณส่วนหนึ่งที่อยู่ใต้ศาลหลักเมือง เพื่อจะชี้ให้เห็นถึงอายุและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้เสาหลักเมืองซึ่งจะคุ้มครอง เมืองกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์แห่งนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมว่าที่นี่นะฮะมีหลักฐานสำคัญคือ ปืนใหญ่ สมัยโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าดวงเมืองของกรุงเทพมหานครเนี่ย ถึงยามคับขันเนี่ย พี่น้องทหารหาญ จะออกมาช่วยเหลือปกป้อง บ้านเมืองนะฮะ อย่างที่ผมได้พาท่านผู้ชม ชมไม้ขนุนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ครับเราพาท่านผู้ชมไปหลายจุดทั้งสามจุดแล้วนะฮะก็มาจบลงที่ประวัติศาลหลักเมืองนะครับ คือหลังจากที่สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ก็โปรดเกล้าให้สร้างพระนครใหม่คือกรุงเทพเนี่ยนะฮะ โดยย้ายจากฝั่งตะวันตก มายังฝั่งตะวันออกของเจ้าพระยาครับก็แสดงว่า กรุงธนบุรีอยู่ฝั่งตะวันตกครับ แล้วก็รอหนึ่งเนี่ยก็ให้ ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงเทพตะวันออกนะฮะเพราะอะไรครับ ถ้าใครไปศึกษาพุทธประวัติเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยบอกว่าทิศตะวันออกเป็นทิศที่เป็นมงคลครับ และพระราชทานว่ากรุงรัตนโกสินทร์นั้นหรือเรียกกันว่ากรุงเทพมหานครนะฮะ และให้มีพระราชพิธียกเสาหลักเมือง เป็นเสาไม้ชัยพฤกษ์นะครับ มีแก่นจันทร์ประดับนอก ลงรักปิดทองรูปบัวตูม เมื่อวันอาทิตย์ขึ้นสิบค่ำเดือนหกปีขาน จัตวาศกนะฮะจัตวาศกก็คือตรงกับวันอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดเมษายน พุทธศักราช สองสามสองห้า เวลา หกนาฬิกา ห้าสิบสี่นาที ชัยภูมิที่ตั้งอยู่กลางกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จรัชกาลที่สี่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อปีสองสามเก้าสี่ ก็ทรงดำริว่าเสาหลักเมืองที่สร้างไว้แต่รัชกาลที่หนึ่งนั้นชำรุดทรุดโทรม และพระองค์เชี่ยวชาญเรื่องโหราศาสตร์นะครับ จึงโปรดเกล้าให้ผูกดวงชะตาคือผูกดวงเมืองขึ้นมาใหม่ ตามดวงพระราชสมภพเพื่อให้ประเทศชาติ และประชาชนที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ประสบความรุ่งเรืองวัฒนาถาวร โดยเสาหลักเมือง ต้นใหม่จะมีลักษณะเป็นไม้ สักนะฮะประกอบด้วยไม้ชัยพฤกษ์ และก็โปรดเกล้าให้เชิญแผ่นทองคำ จารึกดวงชะตากรุงเทพมหานคร และประกอบพิธีจารึกดวงชะตาณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ที่เข้าบรรจุยอดเสาหลักเมืองแล้วประกอบพิธีบวงสรวงเชิญพระหลักเมือง เข้าประดิษฐานในรูปเทวดา บนยอดเสาหลักเมืองต้นใหม่เมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่ง พฤษภาคมพุทธศักราชสองสามเก้าหก ส่วนหลักเมืองต้นเดิมนั้นโปรดให้เชิญขึ้นจากหลุมตั้งพิงไว้ เมื่อวันอาทิตย์หนึ่งพฤษภาคม สองสามเก้าหก ส่วนหลักเมืองต้นเดิมนั้นโปรดให้เชิญขึ้นจากหลุม ตั้งพิงไว้ใกล้กับศาลหลักเมืองใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่ง ผลรัชโกสินทร์ครบสองร้อยปีนะฮะ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะฮะสยามินทิราชบรมนาถบพิตรเนี่ย ทรงโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีสมโภชหลักเมือง บวงสรวงเทพารักษ์นะฮะเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองห้าสองห้า ในการนี้เนี่ย โปรดเกล้าให้ปรับปรุงศาลหลักเมืองโดยคณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง กรรมการดำเนินการและกราบบังคมเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะฮะ เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยาม มกุฎราชกุมารซึ่งปัจจุบันก็คือพ่อหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยนะฮะ ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ดำเนินการปรับปรุงศาลหลักเมืองโดยแปลงลักษณะเป็นศาลจตุรมุข ส่วนยอดปางคงไว้เช่นเดิมนะฮะ และเชิญเสาต้นเมืองเดิม ไปประดิษฐานไว้คู่กับเสาหลักเมืองปัจจุบันนะฮะเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลเดชสยามมินทิราช บรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคือพระบรมราชินีพันปีหลวงเนี่ยนะฮะและพระบรมสานุวงศ์ ทรงประกอบพิธีสมโภชหลักเมืองเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ได้ติดตาม ใน EP นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เคารพครับปัจจุบันเนี่ยนะข่าวสารที่ปรากฏในประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะในรอบ สองถึงสาม ปีจะเห็นว่าพี่น้องทหารหาญทั่วทุกภาคโดยเฉพาะภาคใต้ขณะนี้เนี่ย สูญเสียจากการทำงานบางท่านเสียชีวิต บางท่านพิการนะครับ กิจการของศาลหลักเมืองเนี่ยผมทราบจาก พันเอกชัยรัติพัฒน์นานมาแล้วนะฮะ ซึ่งสมัยที่ท่านเป็นผู้อำนวยการ กองยุทธการกองทัพภาคสามแล้วก็ท่านลาออก มาอยู่ที่สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า ศาลหลักเมืองเนี่ยขึ้นอยู่กับ สำนักสำนักงานนะฮะสำนักงาน กิจการศาลหลักเมือง องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็คือเป็นสำนักงานหนึ่งเลยสังกัด องค์การสงเคราะห์ ทหารผ่านศึกนะฮะ ในพระบรมราชูปถัมภ์เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ที่เรา บูชาเครื่องสักการะเนี่ยก็จะนำไปสนับสนุนกิจการของทหารผ่านศึกครับซึ่งจะบาดเจ็บทุพพลภาพครับท่านผู้ชมครับ รายการพี่น้องสองอเนี่ยนะฮะ ต้องขอขอบคุณ องค์กรองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับคือวันนี้เนี่ย เราได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่นะฮะถึงประวัติความเป็นมา ของศาลหลักเมืองนะฮะแต่สิ่งที่ผมได้รับเนี่ยมาแต่ต้นเดิมเนี่ยคือผม ได้รับความรู้นี้มาจาก พันเอกชัยรัตนพิพัฒน์นะฮะอดีตผู้อำนวยการกองยุทธการทัพภาคสามแล้วท่านก็ลาออกแล้วโอนมาอยู่อพสครับแล้วก็ในสมัยพี่เอกพลเอกเอกจิตตินสุรนนท์เนี่ยนะฮะเป็นพระอพส ก็ได้รับความรู้เรื่องนี้ครับแต่วันนี้ที่มาที่ผมบอกอ่ะ จะเห็นว่าพี่น้องทหารหาญในภาคใต้เนี่ยบาดเจ็บจากการรบมากมายครับเพราะฉะนั้นรายได้ต่างๆเนี่ย ก็นำไปช่วยทหารผ่านศึกและครอบครัวที่สูญเสียพิการจากการรบครับ